ได้เลยค่ะ ซื้ออาหารให้แกะก่อนค่ะ อ่ะค่อยๆเดินนะคะตรงนี้โอ้ย โอ้ ซื้ออาหารให้แกะเดี๋ยวให้พี่น้ำไปซื้ออาหารให้แกะ
อีกออมดูแลอาหารปลา
ของน้องปีใหม่ค่ะเอาตังมาค่ะ ตังอ่ะจ่ายตังจ่ายตังจ่ายตังเลยค่ะวางปึ๊บ เอาหนึ่งมัดอ่ะ เดินเลยนะเดินเลยนะ
ไหน
อ่ะตรงไหนตรงไหนคะ อุ้ยนี่นี่นี่
มาตรงนี้ ไหม ไหม
ปีใหม่มาเอาอาหารให้แกะค่ะที่สกลนคร
ตรงไหน เข้าไม่ได้มันกัดมันจะกัด แล้วจะเข้าไปยังไงใครบอกมันเข้าไป
โอ้เยอะแยะเลยค่ะ มาคะดูแกะเล็กค่ะแน่ๆตัวเล็กๆแกะตัวเล็ก
ถ้ามันออกมากิน
<laughs> เห็นไหมแกะตัวเล็กอ่ะนี่ๆๆๆข้างในอ่ะ แกะตัวเล็กๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ
แกะตัวเล็กๆค่ะ อู้อยู่ตูด
ระวังเดี๋ยวน้อง
<laughs>